สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เช้านี้ส พาโชคกลับมาที่บ้านแม่ทุมครับ มาที่บ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยครับบ้านแม่ทุมครับ มาเยี่ยมมายามเราครับ โดนๆกับมาหาเราเทีหนึ่งเพราะแม่ทุมเรากับเป็นผู้หนึ่งที่ มีสัมผัสเกี่ยวกับตัวเลขครับ ก็ส่วนมากก็สิเข้าครับมันก็มีเข้ามั่งบ่เข้ามั่งครับแต่ว่าส่วนมากสิเข้าครับของแม่ทุมเราครับ ฉะนั้นส พาโชคก็เลยสิพาพี่น้องมาแวะคุยกับเราครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
บ่ได้เห็นเลขอยู่ในในขี้คันคากนี่ ไปเห็นอยู่อันไอ้แก้วมันเป็นผู้จับมันบ่
ครับ
มันสิเป็นมันมันสิมันสิใส่กำไลแขนอยู่บ่
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
โอ้ครับ
แม่ทุ่มเล่าไอ้
มันมันมันสิเป็นกำไลแขนเราต้องแรงอยู่นี่บ่
กะเล่าเรื่องที่จริงมากคือเรื่องจริง
อืม
แม่เห็นอยู่กำไลแขนไอ้แก้วหั่นน่ะ
แหละค่ะท่านผู้ชมเราบ่ได้ฝัน
อืม
ศูนย์สามคักๆดิ
โอ้ตีคุณแม่
ศูนย์สามคักๆ
เราบ่ได้ฝันนี่ก็คือเรื่องจริงที่เรา
อยู่อัน กำไลแขนไอ้แก้วมือว่านไปเห็นยังเว้าให้กับเราฟังอยู่
อยู่ในสมาธิเราเห็น
โอ้ยบ่ให้
หมู่บ้าน
ศูนย์สามตัว
แก้วฟังอยู่ติครับ
เว้าให้แก้วฟังอยู่บัดนี้ไอ้แก้วแล้ววางสิแม่จะเฝ้าว่าซั่นเดี๋ยว
ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม แล้ววันนี้เราออกจากสมาธิแล้วเราก็เลยมา
แล้วแล้วงานแล้วเฮาจังคุยกันว่าซั่น
ครับผม
นั่ง
เว้ากับไอ้แก้วอยู่หมู่บ้านนี่
เคี่ยวหมากอยู่ดึกๆมีเสียงโทรศัพท์เข้า
อยู่อันตองแรงมันเนี่ย
โอ
มา
้
ศูนย์สามมาคักๆเด้อ
เอ้าเลขศูนย์สามงามแต่เด้อบ้านนี้เว้าแล้ว
มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา ดังเข้ามาแล้วก็เลยรับ
จังว่าหั่นแล้ว แม่ก็เร่งแล้วเร่งอีกมันว่ามันมัน
รับแล้วก็
ครับ
อีเบิ่งโทรศัพท์
เว้าออกมาว่า
เร่งเร่งเร่ง จับโทรศัพท์มามันเป็นอีหยังขี่ข้างขากเขาเจ้าก็จับอยู่บ่แต่ว่าบ่เห็น
สี่หกหกค่ะท่านผู้ชมเว้าสองเทียว่าซั่น
เห็นตั้งแต่อยู่อันกำไลอัน
สี่หกหกเป็นเสียงผู้
อัน
นั่งแก้ว
เฒ่า
หอยแม่น
นะติ
เสียงผู้ชายเสียงใหญ่ๆว่าซั่น
ศูนย์สามคักๆอยู่หั่นล่ะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่คือเรื่องจริงที่เล่าเรามาเราบ่ได้ฝันเด้อค่ะ
เจ้าว่าหมู่บ้านเห็นกันกับเราเราว่าแม่ เดี๋ยวแล้วงานแล้วจะคุยคุยกันว่าซั่น
อืม
ถ้าถูกใจ
กับไอ้แก้ว
บ่ได้มื้อวานเพิ่นบ่ได้เบิ่งตัวเลขอยู่หั่นนี่ติบ่เห็นบ่เห็นอีกบ่คุณแม่วานนี่
ก็ เอาไปลงทุนเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมหยิบ
คือใส่หรอ
มื้อวานเห็นเห็นเห็นนางแก้วอีกบ่มื้อวาน
ลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบ
เห็น
แต่บ่ได้คุย
เราก็ให้ไว้เป็นแนวทางนี่แหละมาหาเรา
บ่บ่ได้คุยกันเพราะว่าเราก็แล่นอยู่
ยาก
เราก็มี
ในงาน
เออแก
คน
เออแม่นเรายาก
ยาก
มาเล่าให้ฟังแบบนี้ล่ะค่ะ
วันนี้คุณแม่ไปเมื่อวานนี่
คือเรื่องจริงแล้วว่าเรื่องจริงบ่ได้ปรุงแต่งขึ้น
เห็น ตัวเลขนำเพิ่นบ่ล่ะเมื่อวานนี่
เห็น
ขอบคุณที่
เห็นอยู่
ที่เขามารับชมรับ
อืม
อืม
ฟังถ้าถูกใจ
เห็นอยู่
ที่ที่คุณแม่เห็นเองเลยบ่เมื่อวานนี่เลขเห็นเองมีบ่เมื่อวานนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยนะคะ
เลขเลขเห็นเองบ่
ครับเพราะว่า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นพระอาจารย์เพิ่นว่าถ้าผู้ใดมาเห็นตัวเลขอยู่ในงานที่โชคดีว่าซั่นเพิ่นว่ามีท่านเห็นแดงจึงครึ่งจัดโลดว่าซั่นละว่าเนาะ
เราว่า
ครับ อันผู้ใดเห็นตัวเลขนี่ถือว่าโชคดีว่าซั่นที่ ที่มีโชคมีลาภที่ได้เอาไปคันเห็นตัวสีแดงแห่งจัดโลดว่าซั่นละว่า
โอ้ก็ เนี่ยมันก็ บ่ได้บ่ได้เร่งบ่ได้อันนี้หมองได้แต่ว่าไปเห็นอยู่อัน อันนี้แปลกอยู่ดิ ตอนเพิ่นทำพิธีอยู่แม่นบ่
ครับผม
มันสิมีผู้ชายผู้หนึ่ง มันสิมีผู้ชายผู้หนึ่งใส่หมวกดอก
อืม
ใส่ใส่ใส่หมวกใส่ใส่หมวกแล้วเราสิไปนั่ง
จ้ะ
นั่งหลบอยู่ ทางในน้ำหมู่
จ้ะ
บัดนี้เราถอดหมวกออกจักสิมีผู้เห็นหรือบ่มีผู้เห็นก็บ่รู้คือกัน
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้เห็นเป็นตัวเลขดอก
จ้ะ
อยู่หัวเรานี่ นี่อยู่หัวเรานี่เราถอดหมวกออก อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่หัวเรานี่
จ้ะ
เห็นเป็นอันรูปนาคไหม
เอา
อยู่หัวเราไหม
อืม
อุ้ยเพิ่นมาตัวหั่นน่ะ
ฮะ
พญานาคเพิ่นมาปูปูเพิ่นมา
เออ เอออยู่หัวเราเด้ออยู่อยู่หัว้ผู้ใส่หมวกหันบาดนี้อันบาดที่ออกมาเนี่ยไปเลาะหาเราอยู่บ่เห็น
โอ โอ้เมื่อวานนี่ติ
ไปเลาะหาเราอยู่ ลูกกระทาอยู่ผุนบาดนี้รถผุนบาดนี้
แล้วใส่สูทสีใดคุณแม่
ครับ
เรานุ่งส่งเรานุ่งส่งขาสั่นไหม
อื
เรานุ่งส่งขาสั่นเราใส่หมวกดอกใส่หมวกอันหมวกหมวกไหมหมวกอันนี้เขาธรรมดา
มครับ
หมวกไหมเฮาธรรมดานี่
นี่ล่ะ แมนเราถอดหมวกออกทั้งทั้งมันกระแดดเนาะเราก็อยู่ในพิธีเราก็สิบ่อยากใส่หมวกแม่นบ่
ครับ
จ้า
บานนี้เราก็ถอดออกบานนี้แม่เราไปเห็นอันเกี่ยวหัวเราอยู่แหม
บ่แมันตาฝาดได้ติ
บ่บ่แม่นตาฝาดแม่ถอดแว่นตาออกเบิ่ง
จนถอดเบิ่ง
จนถอดเบิ่ง
อืม
จนถอดแว่นตาออกเบิ่งยับแว่นตาลงมาสิเล่งใส่บ่เล่งใส่เบิ่งเล่งใส่เบิ่งจังซี่มันแม่นบ่เอาใส่อันนี้เข้าไปแห้งเห็ดคักบาดนี้เอาแว่นตาเข้าไป
อืม
บัดสิมาไปรอหาเราบ่เห็นจักเราไปใส่ว่าสิไปขอเบิ่งอีกซะเด้
อืม
อันอันซุ่มมียังนั่งอยู่อันข้างหน้าหันซุ่มขายลอตเตอรี่นั่งอยู่ข้างหน้าแม่มันบ่
จ้า
อยากเขาเจ้าสิเห็นหรือบ่เห็นคันเห็นเขาเจ้าคงสิท่วงแล้ว
จ้าบ่เห็นดอกแม่บ่มีผู้เห็นดอก
ครับ
วันนี้แต่ว่าแม่เนี่ยเราสินั่งโนบอยู่เป็นบ่ถ้าเราเสียเราก็แงกมาทางนี้ถ้าเราแงกมาทางนี้เห็นเห็นคักบัดนี้
จ้า อืม
อืม
เห็นฮอดเพิ่นปากเพิ่น
โอ
เห็นฮอ้ดปาก
เออเห็นฮอดปากฮอดหอนเพิ่นอยู่หัวเราหั่นน่ะ
สีใดคุณแม่
อันขาวขาวเป็นเป็นขาวเป็นขาวขาวเป็น
โอ้เป็นเป็นนาคเป็น
เป็นเป็นเกี้ยว
สี
พญานาคสีขาว
เลยเห็นบ่
เออเกี่ยวอยู่อันอยู่อยู่วนจังซี่ล่ะ
อยู่กับมอมแล้ว
แม่นอยู่หัวผู้นั้นล่ะไปรอหาเราบ่เห็นบาดสิมาจักเราไปใส่
โอ้
โอ้ย
เป็นเรื่องแปลกเนาะ
อืม
เห็นเมื่อวานนี้
นี่แหละผู้เพิ่นมีไอ้เส้นเพิ่นก็เห็น
อันบัดนี้อัน บัดนี้อันบัดนี้เราก็นั่งโนบอยู่เนาะนั่งโนบอยู่เนาะเราก็เลี้ยวเลี้ยวไปทางเขาเจ้านั่นบ่
ครับ
บัดนี้ทางเที่เราก็แยกมาสิคันเราแยกมาทางนี้นี่โอ้ยเห็นเห็นคักเห็นหัวเพิ่นเห็นฮอดอีหยังเพิ่นเลย
แล้วตั้งใจแยกให้แม่ทุมเห็นเด้เนาะ
ครับ
สิแม่นคือใดบุบัดนี้อัน
เพราะว่าแม่ทุมเห็นผู้เดียว
เออบัดนี้คันคันเรานั่งโนบอยู่แล้วเลี้ยวไปตรงๆสิสิเห็นส่วนหางเพิ่นบ่
อืม
โค้งขึ้นสิเกี่ยวหัวเราอยู่
อืม
อันคันเราเฮ็ดจังซี่คันเราเลี้ยวไปตรงสิสิเห็นส่วนส่วนเคิงส่วนเคิงมาหาหางเพิ่นแม่นบ่
ครับ
จ้า
บัดนี้คันเราแยกไปทางนี้หาเราแยกไปทางนี้เห็นฮอดหัวดู
ถ้าถ้าเพิ่นเกี่ยวอยู่ท่าใดบ่
ฮะ
ถ้าเพิ่นเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวอยู่ท่าใด
เพิ่นสิเกี่ยวมากสิเกี่ยวมากสิเห็นบ่เกี่ยวมากสิหางหางเพิ่นสิอยู่ทางขวามือเรา
จ้าจ้าหางเพิ่นสิอยู่พี่
อยู่ทางขวาเรา
จ้า
หัวสิอยู่ทางซ้ายเรา
อืม
สีอัน ก็บ่ก็บ่เป็นเขียวดอกบ่เขียวเป็นสี ขาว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 คือจังเงินก้นบุหรี่นี่แหม
จ้า
สี จังไดล่ะ
โอ้เป็นควันบุหรี่เนาะ
เป็นสีควันบุหรี่
แมน แมน
จ้า
เออ
บ่ขาวชัด
บ่ นั่นล่ะเห็นจังซั่นล่ะ
จ้า
บัดสิมาแล้วไปนำหาเราบ่เห็นคันไปนำหาเราเห็นสิไปขอเบิ่งอีกอยู่ว่า
<laughs>
แม่นบ่ซั่นนี่ออกจากพิธีแล้วสิแม่นบ่ซั่นนี่
ครับ
จ้าแล้วอายุหลายปานใดประมาณแม่
ประมาณบ่สิประมาณสี่สิบกว่าๆนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นก็บ่ทันได้เฒ่าเนาะ
สี่สิบต้นๆนี่ล่ะสิแม่นแล้วนุ่งส่งขาสั้นดอก
จ้า
นุ่งส่งขาสั้นนุ่งเสื้อแขนสั้น
โอ้เป็นจั่งซั้นติ
นุ่งเสื้อแขนสั้น นุ่งเสื้อแขนสั้นนั่นล่ะแต่ว่าเราใส่หมวก ใส่หมวก อืมแล้วถอดหมวกออก คันบัดเราหอนแล้วผันเอามาใส่
ครับ
จ้า
คันเราถอดออกคันเดี๋ยวเห็น
ครับ
จ้า
แต่ว่าคิดว่าอยู่พวกอยู่ทางหน้าสิเดี๋ยวเห็นบ่เนาะคิดว่าอยู่เหรอแ
ครับ
เฮ้ยบ่มีผู้เห็นคือแม่แก่คน
ต่ว่าก็บ่ปาก
บัดนี้ จากที่ไปวัดมาแล้วมา คุณแม่มีตัวเลขในใจไปครับงวดนี้สำหรับงวดนี้ถ้ามันสมมติว่ามื้ออื่นเป็นมื้อวันหวยออก
จะเป็นนางคืนผู้เราสารลงไป
เอานางนี่ล่ะ
เด็กในใจบอก
ครับคุณแม่สิซื้อตัวใดนั่นนะครับงวดนี้คันมันสมมติว่ามื้ออื่นเป็นมื้อหวยออกแล้ว
ก็ซื้อตัวเจ้าของมักแล้วมักขึ้นใจเลยดิ
ตัวใดคุณแม่
มักหาหากับหนึ่งหานี่มักไร
หาหากับหนึ่งหาเป็นเลขในใจของคุณแม่เนาะเลขที่มากที่สุด
แม่น เลขในใจเพราะว่าเอาเอาเอาความพระอาจารย์ว่า ตึกหลังนี้อยู่สั้นหาเด้อ
โอ้ครับครับ
จ้า
อยู่สั้นหาเด้อ ได้ยินเพิ่นวางสั่นเราก็เลยนับห้อง นับไปได้ทั้งขวา หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาห้าห้อง
นับไปก็มีหาห้องอีก
มีห้าห้อง
ปู่ก็ว่าอยู่ชั้นห้า
พระอาจารย์ก็ว่าอยู่สั้นหาเด้อ
อืมครับครับ
สั่นเพิ่นว่า ก็นี่เราก็มักหาหาจัดแล้ว
โอ้จัดมาแล้วขอเบิ่งได้บ่เนาะคุณแม่ ห้าห้าหนึ่งห้านี่สิบนหรือล่างคุณแม่ครับมันคิดว่าสิซื้อ
อ่าหนึ่งหาบ่
ครับผม
คันซื้อเลขนี่ก็คือทั้งบนทั้งล่างก็คือซ้ำกัน
โอ้บวกบน บวกบนล่างไว้เนาะคุณ
จ้า
จ้า
แม่เนาะ อันนี้คือเลขตัวมากที่สุดคือหาหากับหนึ่งหาเนาะคุณแม่คันมันลงทุนแต่ว่าจัดไปแล้วเนาะหาหาเนี่ยจัดไปแล้ว
ห้าห้า อ่ะ ก็ จัดไปแล้ว อ่าจัดไปแล้ว
หนึ่งหาจัดไปคุณแม่
บ่
สิบหาบ่ท่านได้ซื้อ
อันเงินบ่หลายก็เลยสิไปซื้อใต้ดินน้ำยาไทย
โอ้ครับ
โอ้คุณแม่ซื้อซื้อไว้นี่ห้าห้าเนาะค่ะ
ขาประจำ แม่นกับอัน เก้าหนึ่ง
ตัวเก่า
ตัวเก้า
จ้า
เดี๋ยวจะไม่เบิ่งเด้อ
ครับผม
นี่แหละท่านผู้ชมคุณแม่เพิ่นมัก
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเลขในใจของคุณแม่ครับเลขของแม่ทุม เจ็ดห้าห้าครับ หกเจ็ดสี่เจ็ดห้าห้านี่คือเลขในใจคุณแม่เราจัดไว้แล้วครับ อันนี้เรามักเป็นการส่วนตัวครับ
มักเป็นพิเศษเลยล่ะ
มักเป็นพิเศษแล้วครับ
อืม
ห้าห้ากับหนึ่งห้าครับ หนึ่งหานี่
เราบ่ฮับ่ได้ซื้อ
แต่ว่าหนึ่งหาคุณแม่ว่าท่านได้ลงทุนแต่เป็นเลขที่เล่ามากครับ หาหากับหนึ่งหาครับพี่น้องพี่น้องสิเลือกเอาไปลงทุนก็ได้เด้อคุณแม่เราบ่ได้จดลิขสิทธิ์ว่าซั่น บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ครับ
<laughs> บ่ดอก
ครับพี่น้องผู้ใดมักชอบก็เอาไปลงทุนได้เนาะคุณแม่เนาะ
เออ เออไปลงทุนได้จ้า
ครับบางที่เฮาอาจจะมีโชคนำกัน
เออบ่ได้ก็ เออถ้าบ่ได้ก็จะว่ากัน
ครับผิดถูก
เออ
ถือ
ก็อย่าว่า
จ้า
พิษถือกับว่ากัน
กันครับ
เพราะว่าเอาไว้เป็นแนวทางอันนี้คุณแม่เรามักเป็นส่วนตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม
อันนี้มัน แมน เออเพราะว่าอั่น ฝันคักฝันแน่เนาะ
ครับผม
หาหากับหนึ่งหาเด้อเป็นเลขที่เล่ามัก ที่สุดเลยค่ะ แต่หาหานี่เล่ามักเล่ากระจัดมาแล้ว
นี่ทั้งนี้เก้าหนึ่ง
ยั่งสิบห้า
ทั้งนี้เก้าหนึ่ง
เอาบอก
ฟังทั้งนั้นมีเก่าหนึ่งว่าซั่น
โอ้ โอ้กับนี่ค่ะท่านผู้ชม
เก่าหนึ่งมาอย่างไหนคุณแม่แนวทางมาอย่างไหน
หกแปดสี่แปดเก้า
เก้าหนึ่งนี่บอก
ครับผม
หนึ่งค่ะ นี่แหละที่เราซื้อไว้แล้วค่ะ
เก้าหนึ่งนี่ซื้อ ซื้อซื้อดอกซื้อ
ครับ
ซื้อน้ำเพิ่นซื้อเพิ่นเว้าก็เลยซื้อน้ำเพิ่น้
โอ เก่าหนึ่งนี่
ซื้อน้ำพระเจ้าซื้อ
หกแปดสี่แปดเก้าหนึ่งเพราะว่าอันนี้บ่แม่นเด็กเรามักหรอกครับแต่ว่าเห็นหมู่เพิ่นมักว่าซั่นเราว่า
เออ เห็นหมู่เพิ่นมากก็เลยซื้อน้ำเพิ่น
เห็นหมู่มักเราก็เลยซื้อน้ำเพิ่นแต่เลขเลขในใจของเราก็มีห้าห้ากับหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
แล้วก็เลขฝัน หรือเลขนิมิต เลขฝันนี่เนาะศูนย์ศูนย์เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ศูนย์สามตัวนี่เป็นเลขคุณแม่เราฝันได้แดงจึงคืงครับมีสามสาม
บ่แม่นฝันบ่แม่นฝันนั่งสมาธิ
โอ้เลขนั่งสมาธิครับครับเลขนั่งสมาธิขอโทษหลายๆครับบอกผิด เลขคุณแม่นั่งสมาธิเห็นศูนย์สามตัวนี่แดงจึงคืงเลยครับ
ร้อยมากก็อยู่ในวัดเฮาล่ะอยู่ในวัดอัน
ครับ
พระอาจารย์นิรนามนี่ล่ะ
ครับมันร้อยมากคือยังอยู่หันนะทีในวัดในวัดพระอาจารย์นิรนามเอา
จ้า แม่น
ศูนย์สามตัว หรือว่าจะเป็นศูนย์สามก็ได้เด้อพี่น้อง อันนี้แล้วแต่มุมมองครับ
ศูนย์ศูนย์สามไปจังซี่เนาะ
แล้ว ศูนย์ศูนย์สามก็ได้
แต่ว่า
หรือสามหนึ่ง
เออเขียนไว้เลย เขียนไว้เลยอันสามศูนย์
ครับ ครับ อืมครับคุณแม่แล้วว่าอันนี้
เขียนไว้แล้ว นี่จะสิเอาไปซื้อใต้ดิน
อันนี้ย่างแต่สิไปซื้อ
จ้า
<laughs> เราสิไปซื้ออยู่ครับนี่ก็ได้ครับ
สามศูนย์
เอาก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อครับมื้อนี้ครับ
มันก็เลยไปเข้ากันกับอยู่อันอันนี้ของไอ้แก้ว
ครับครับเห็นศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเนาะอยู่อยู่กำไรของอันนาง
โอ้
แก้ว
แก้วเนาะครับ
จ้า
ครับเอา ครับมื้อนี้ก็รบกวนแม่หลายแล้วครับขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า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 สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเด็กแนวทางของแม่ทุมครับแม่ทุมแล้วก็ฝัน เทิงฝันเทิงไอ้เล่านางสมาธิเห็นครับที่เล่านางสมาธิเห็นนะคือศูนย์แดงจึงครึ่งเลยครับสามตัวครับ แล้วแล้วแต่พี่น้องเสียไปวิเคราะห์เอาครับมักชอบตัวใดพี่น้องก็จังเอาไปลงทุนนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าอย่าว่ากันครับ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ถ้าถูกใจอย่าจะลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ